ดูการ์ตูนแนวหน้ากันนะครับคุณพจน์แนวหน้าบอกรับมืองานหนักทั้งวันระวังกล้ามขึ้นนะครับนะงานหนักทั้งวันคือการถือ iPad นะคะ นะ หนักไปละคะหนูนะการ์ตูนแนวหน้าจึงเป็นรูปของอุ๊งอิ๊งชัดเจนแหละหน้าเหลี่ยมและผูกผมม้าขนาดนั้นนะครับผูกหางม้าแบบนั้นนะฮะ
อืม
แล้วก็ถือโพยจนกล้ามโตเลยนะครับแต่ไอ้ที่ผมสนใจคือไอ้ตัวข้างๆอะครับ
ค่ะ
แลบลิ้นมาเลียน้ำลายแฉะไปหมดเลยนั่นน่ะ คุณหนูอุ๊งอิ๊งสุดยอดมีศักยภาพในตัวเองเป็นนายกไม่ถึงเดือนสามารถรับมืองานหนักได้ นี่คือคำพูดของภูมิธรรมฉันจำได้ การ์ตูนน่าจะเหมือนหรือไม่เหมือนอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
จะใช่หรือไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่ง แต่นี่เป็นคำพูดของภูมิธรรม1,000,000%
อืม
การ์ตูนเอามาล้อว่าลิ้นยาวเนาะ น้ำลายแฉะเชียวเนาะนะครับ